ส่งช่วงต่อให้พี่ปุ้ยนะคะ
ส่งช่วงต่อครับสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมเซลล์สุนะครับขออนุญาตมาแทนน้องป๊อปนะครับพอดีลูกค้าเซลล์ป๊อปมา
จ้าสวัสดีปุ้ย ค่ะ
กำลังจะมาจองกับตัว FR เลยสำหรับงานนี้นะครั่บถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะครับสำหรับโปรโมชั่น
อ่าใช
FR ในเดือนนี้แล้วก็เดือนธันวาด้วย
ถูกต้องนะคะก็ได้ว่าถ้าไม่จองไม่ได้เลยนะเพราะของแถมเขาเยอะมาก
นี่ครับ ไม่จองนี่พลาดหนัก คือโปรโมชั่นต้องบอกว่าอย่างนี้ครับปีนี้จริงๆปีหน้าอาจจะได้น้อยกว่านี้
ค่ะ ปีหน้านะน้อยไม่พอราคาอาจปรับขึ้นด้วย
ใช่แล้วครับปรับขึ้นดอกเบี้ยปรับขึ้นนะครับถ้าดูจากการคาดการณ์แล้วน่าจะปรับขึ้น
นะคะ ใช่แล้วนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับในเชิงวานิชก็ดีหรือ เกษตรอ่าเนี่ยข้างโชว์รูมนี่กำลังเกี่ยวอยู่เลย
ใช่แล้วถูกต้อง นี่กำลังเกี่ยวอยู่เลยนะคะซึ่งจะบอกว่าตัว
ครับกำลังเกี่ยวอยู่เลย
FRR เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆเลยนะคะพี่ปุ้ยแบบว่ามันใช้ได้ทั้งการเกษตร
ครับ
ใช้ได้ทั้งขนอิฐหินปูนทรายหรือว่าจะเป็นขนเฟอร์นิเจอร์ขนของคือมันครอบคลุมเลย
อืม จริงๆ FR มีรถอยู่หลายช่วงนะครับมีรถหลายช่วงที่เหมาะต่องานนั้นๆนะครับอย่างเช่นถ้าเราไปบรรทุกดินสี่เมตรสามแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับหรือต้องการบรรทุกเอ่อ
ใช่
เรียกว่าอะไรสินค้าหรือครับอุปโภคบริโภคก็มีนะครับถ้าเราเห็นตามเซเว่นเห็นไหมตอนสักสี่โมงเซเว่นจะมี
ค่ะ ใช่
และทำไมลูกค้าส่วนใหญ่ถึงเลือกใช้ FR รู้ไหมครับ
เพราะอะไรคะ
FR ประหยัดน้ำมัน
หรือเปล่าคะ
จริงครับถ้าเปรียบเทียบในเชิงข้อมูลทางเทคนิคเนี่ย FR เนี่ยจะประหยัดน้ำมันมากกว่าคู่แข่งถึง
ค่ะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์มากกว่าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่เยอะ และตอนนี้น้ำมันค่อนข้างที่จะแพงด้วย
ถูกต้องตอนนี้น้ำมันแพงแบบ
ใช่
พุ่งมาก
คือน้ำมันมันก็ขึ้นลงแต่ละวันนะครับอีกอ่ย่างหนึ่งนะครับน้ำมันบางทีมันถูก
ใช
ถ้าเรามีถังน้ำมันขนาดใหญ่เนี่ยโอ้คุ้มค่ามากครับลูกค้าถ้าว่าน้ำมันมันถูกเราเติมน้ำมันเต็มถัง นี้นะครับกล้องเลยครับสัก FR คันนี้จะเป็นถังน้ำมันหนึ่งร้อยลิตรอ่า
ก็ในช่วงที่น้ำมันถูกอ่ะสมมติคาดการณ์แล้วดูดูในอินเทอร์เน็ตแล้ววันนี้น้ำมันลง
อ่า ครับ ครับ
ลงเลยห้าบาทอัดเต็มเลยหนึ่งร้อยลิตร
เต็มเลยใช่หนึ่งร้อยลิตรคุ้มมาก
นะคะหนึ่งร้อยลิตรพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นเราไม่เสียใจแน่นอน <laughs> นะคะ
น้ำมันกำลังขึ้นลงแต่อย่าเพิ่ง
ไม่เสียใจแน่นอน
อ่านะครับน้ำมันกำลังขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็ถ้าเรามีถังน้ำมันที่ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ามากเวลาที่น้ำมันลง่แล้วถังแล้วก็วิ่งระยะไกลอะครับสบายมาก
ใช คือไม่ต้องจอดเติมบ่อยคือวิ่งได้ยาวเลย
ใช่ครับเวลาเราจอดบ่อยๆเนี่ยเราจอดปีหรือว่าอะไรมันก็กินน้ำมันแบบสิ้นเปลืองถูกไหมถ้าเราวิ่งยาวๆอัตราการประหยัดน้ำมันจะสูงมากนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะก็ดีมาก
ก็ น้องป๊อปก็ได้รีวิวไปบางส่วนแล้วล่ะเรื่องของสเปคครับเดี๋ยวผมมาเสริมในเรื่องของความคุ้มค่าดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ว่าทำไมถึงเลือก FR นะครับสำหรับเจ้า FR คันนี้สำหรับลูกค้าที่จองไปแล้วนะครับหรือว่าออกรถไปแล้วเนี่ย การคุ้มค่าเรื่องของต้นทุนเนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับเจ้าตัว FR ตัวนี้จะนะครับจะมีการแถมนะครับเรื่องของคูปอง นะครับเรื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ทุกอย่างครับ อยู่ที่ สองแสน โลหรือหกสิบเดือน
โอ้โห
จะเป็นบัตรกำนัลให้นะครับบัตรกำนัล สองพัน บาทเก้ารางวัลนะครับแล้วก็ หกพัน บาทอีกหนึ่งรางวัล
โอ้โห
มูลค่ารวม สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกไปในคุ้มค่ามากเพราะว่าไม่ต้องเวลาเข้าสู่บริการเนี่ยครับไม่ต้องไปจ่ายส่วนต่างแล้ว
ใช่นะเพราะว่า
ทำให้กำไรเหลือ
ใช่นะก็คือเหมือนแบบว่าได้ตรงนี้ไปจัดใช้เป็นในการ
อืม
maintenance ได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่าหรือว่าดูแลสวิตต่างๆนะคะลูกค้าไม่ต้อง
ใช่ ครับ
กังวลเลยว่าเฮ้ยใกล้ที่จะเปลี่ยนน้ำมัน
ใช่
จะต้องเตรียมเงินก้อนหนึ่งมาเข้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยคือตัวนี้ก็จะมี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
support สำหรับคุณลูกค้าเลย
ตัวนี้ support ครับเพราะว่านี่แหละลูกค้าส่วนใหญ่ทำไมเลือกตัว
นะคะ
FRR เนี่ยครับเพราะว่าอย่าลืมว่าศูนย์บริการเรามากกว่า สองร้อยห้าสิบ แล้ว
ค่ะ
นะครับลูกค้าวิ่งจากเหนือลงใต้จากกลางไปกรุงเทพไปกรุงเทพมาจากเหนืองงไหมฮะ
ยังไงก็มีศูนย์บริการอยู่แล้วเออ
อ้าว
นะคะต่อให้คุณวิ่งเหนือไปใต้ใต้อีสานออกตกคุณมีศูนย์บริการอยู่แล้วครอบคลุม
ใช่ และที่สำคัญนะครับสามารถได้ทุก dealer
อ่า
อ่านะครับมีคูปองนะครับมีคูปองของผมไปเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าได้ทุก dealer เลยพอเช็คระยะเนี่ยสบายใจมาก
ใช่ค่ะอย่างสมมติว่าตอนนี้วิ่งจากเหนือจะไปใต้แล้ว
อืม
ติดอยู่ภาคกลาง
อืม
มีคูปองอยู่ในมือ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพอดี
เข้าได้เลย
ได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยคูปองนี้จะต้องกลับมาใช้ที่ลพบุรีนะคะคุณสามารถใช้ได้ทุกสาขาทั้ง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
สองร้อยห้าสิบ สาขาเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราจะมีแอปพลิเคชัน My Isuzu My Isuzu ตรงนี้ดียังไงนะครับเวลาถึงเช็คระยะเนี่ยจะมีแล้วที่โทรไปสอบถามแล้วก็มี
อ่า
เอส เอ็ม เอส ส่งให้อันนี้ดีมากนะครับ
แจ้งเตือนแจ้งเตือนนะแจ้งเตือนนะคะ
แจ้งเตือนอ่าแจ้งเตือนอันนี้ดีมากนะสำหรับลูกค้าท่านใดเห็นไหมครับว่ารถอีซูอ่ะไม่ใช่เรื่องของราคาและแคมเปญมันเป็นเรื่องของความคุ้มทุนในการลงทุนต่อรถหนึ่งคัน
ถูกต้องนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า
ใช่ครับ
นะคะแล้วที่สำคัญได้ข่าวมาว่าโปรตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเขามีแบบว่าเอารถไปก่อนแล้วผ่อนทีหลังด้วย
มีครับก็คือตอนนี้ลูกค้ารับรถไปสมมุติรับรถวันนี้
อ่ะใช่ค่ะ
อีกสามเดือนผ่อนขับฟรีไปเลยเก้าสิบวัน
ก็คือเอารถไปใช้สามเดือนเต็มๆคุณจะเอาไปรายได้ไปทำเกษตรไปอะไรก็คือเต็มๆยังไม่ต้องผ่อนเลย
ใช่ ครับ ใช่ใช่นี่เนี่ยคือจุดแข็งของอีซูเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามีตัวโปรโมชั่นขับฟรีเก้าสิบวัน นะครับโปรโมชั่นนี้พิเศษมากเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนธันวาเท่านั้นหลังจากเดือนนี้ไปนะครับหลังจากเดือนธันวาไปเนี่ยโปรโมชั่นอาจจะไม่มีละ
ค่ะ
นะครับเวลาเราออกรถมาหนึ่งคันเนี่ยจริงๆคนมองว่ารถอีซูใช้เงินออกรถแพง
ใช่ค่ะ
แต่โปรโมชั่นที่บริษัทอีซูบรรเจริญสาขาอำเภอพนัสนิคมจังหวัดลพบุรีเนี่ย
ใช่
ตอนนี้ใช้แค่ หกหมื่น บาทเอง
หกหมื่นบาทนี่ไม่ต้องไปเติมข้อไม่ต้องไปใส่อะไรนะตรงเนี้ยที่มันเป็นที่กันตะแกรง
อ่า อ่า ตะแกรง นะครับ
ไม่ต้องใส่อะไรแล้วลูกค้าคือหกหมื่นครบจบคุณสามารถเอารถไปใช้ทำงานได้เลย
ใช่ คืออย่างนี้ หมื่นนี้ไม่ใช่เฉพาะตัวรถเจสซีนะ แบบนี้เลย
แบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะก็คือแบบนี้ไม่ต้องทำข้อ
นะครับ ครับ
ใส่ตะแกรงเพิ่ม
ครับ
ทำอะไรเพิ่ม
หลังเนี่ยตัวชุดนี้จะเป็นข้อเกษตรยกสูงเกษตรสูงนะครับแล้วก็มีดามด้วยตัวนี้สองแสนห้า
อ่ะ
อ่าแต่ว่า
คุณไม่ต้องคุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะคุณไม่ต้องเตรียมเงินสองแสนห้ามาให้เรา
เอามาเงินมาหกหมื่น
เอาเอาเงินมาหกหมื่นพอได้ดำด้วย
สัญญาผ่านรับรถไปเลย ถูกกว่าตัวถังอีก
จริงค่ะ
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญไฟแนนซ์ผ่านง่ายครับบริษัทอีซูลิสซิ่งเนี่ยก็ support ได้ดีมาก
ใช
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคมเปญ
่
สองจุดสี่ห้า นะครับหรือจะเป็นขับฟรีเก้าสิบวันนะครับและที่สำคัญถ้าลูกค้านะครับเลือกแคมเปญบัตรกำนัล
ค่ะ
สองหมื่น ได้บัตรกำนัลอีก สองหมื่นห้าพัน บาทด้วยอันนี้คุ้มค่าสุดๆ
วันนี้คุ้มมากนะคะแล้วก็ใช้เงินจองเพียงแค่ห้าร้อยบาท
อันนี้ตกใจนะลดราคาหลักล้านนะจองห้าร้อยนะครับ
จริง ทำไมถึงลูกค้าต้องงงว่าเอ๊ะไอ้เงินจองห้าร้อยนี่คืออะไร นะก็ต้องบอกก่อนว่าเงินจองห้าร้อยที่คุณลูกค้าจ่ายมาเนี่ยมันคือการจองโปรโมชั่น
ครับ
จองของแถมจองส่วนลดเพราะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าบอกว่าเฮ้ยสะดวกออกเดือนหน้า
ครับ ครับ
คุณก็จะได้โปรนี้ในขณะที่เดือนหน้าโปรปรับแล้ว
ก็คืนนี้สถาบันการเงินเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขามีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างมีขึ้น่มีลงเหมือนดอกเบี้ยแหละครับก็เหมือนไฟแนนซ์ทั่วไปนะครับแต่ว่าณตอนนี้ดอกเบี้ยอันนี้
อ่า ใช ใช่
สองจุดสี่ห้าถูกมากยังมีเวลายังจบไลฟ์นี้ยังไม่จองโทรเข้ามาหรือ
ใช่
inbox เข้ามาได้นะครับ
ใช่ค่ะ
คือบริษัทอีซูซุพันเจริญจะมีสองโชว์รูมนะครับก็สำใหญ่นะครับติดกับบิ๊กซีลพบุรีนะครับแล้วก็อีกสาขาพัฒนานิคมนะครับก็ลูกค้าท่านใดสะดวกที่ไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับเรามีทีมที่ปรึกษามืออาชีพนะครับคอยให้คำปรึกษาด้านไฟแนนซ์แล้วก็เรื่องตัวถังแล้วก็ตัวรถด้วย
ใช่แล้วนะคะ
สบายๆมาที่เดียวจบเลย
จบเลยนะคะแล้วก็สำหรับตัว FRR ตัวนี้นะคะอย่างที่บอกว่าคุ้มมากกับโปรนี้คุณถือเงินมาแค่
ครับ
หกหมื่น บาท
ใช่
คุณไม่ต้องไปเสียค่าดัมเสียค่า
อ่าใช่
คอกเสียค่าตะแกรงเพิ่มอีกเป็นแสนนะคะซึ่ง
ใช่ครับ ครับราคาอืม
ได้รถไปเลย
ราคารถอะบอกตรงว่าราคาประมาณหนึ่งล้านแสน
โอ้โห
อ่าตัว
นะคะ
เนี่ยห้า
จากตัวถังสองแสนห้านะคะ
ไปล้านห้าแล้ว <laughs> ครับส่วนโปรโมชั่นหกหกหมื่นเนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นมาจากไหนเป็นโปรโมชั่นที่ออกสามารถออกได้จริงนะครับก็คือลูกค้ารับรถไปแล้ว
ใช
นะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้นะครับเซลล์ป๊อปเนี่ยนัดลูกค้ามาจองแล้ว
่ ใช
เนี่ยครับเมื่อกี้ลูกค้าดูจากไลฟ์
่ ลูกค้ารู้จักไลฟ์ปุ๊บลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวขอเข้ามาดูรถด้วย
อืม ก็อยากอ่าใช่ครับแต่ว่าเราไม่ค่อยมีรถไทยแต่วันนี้รถที่เรามาโชว์เนี่ยสามารถมาชมได้
อ่า ใช
ห่รือถ้าอยากจะสอบถามนะครับก็สามารถ inbox ไปได้เลยง่ายๆสมัยนี้
ใช่นะคะ inbox มาได้หรือจบไลฟ์แล้วอยากจะโทรเข้ามาหรือว่าจะเข้ามาที่โชว์รูมเองก็สามารถมาได้เลยนะคะก็เรามีทีมงาน
อืม ครับ ใช่
support อยู่
ใช่ครับก็มีทีมงานที่ปรึกษาหลายๆท่านนะครับคอย support อยู่นะครับไม่ต้องกลัวเลยเรื่องของการให้ปรึกษาคำเรื่องของไฟแนนซ์นะครับแล้วก็ ผ่านตัวรถเนี่ยน้อง มีข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ชัดเจนนะครับคอยให้คำปรึกษาลูกค้าได้นะครับก็อย่างที่บอกครับผมมาฝากเรื่องของความคุ้มค่าดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้
ใช่ค่ะ
เอฟ อาร์ ไม่ใช่มองที่เรื่องของราคาเราต้องมองถึงระยะยาวด้วยนะครับราคาเนี่ยเป็นปัจจัยบวกนะครับแต่ว่าการดูแลหลังการขายก็เป็นปัจจัยที่ดีมาก
ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็คือเราจะเลือกรถสักหนึ่งคันเนี่ยในราคาหลักล้านเนี่ยเราก็ต้องคิดเยอะอยู่แล้วถูกไหมคะ
อืม ครับ ใช่ใช่ครับ
อะไรที่มันคุ้มค่าอะไรที่มันคุ้มกับการลงทุนนะคะก็ต้องเลือกสิ่งนั้นอยู่แล้ว
ครับ มี F มีลูกค้าท่านไหนอยากจะให้ผมรีวิวหรือสอบถามข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมมีไหม
ลูกค้าสนใจหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนสอบถามได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโช้คหรือภายใน
อืม
อ่าดูภายในไหมคะ
อ่าเดี๋ยวไปดูหน้ารถดีกว่า
อ่าเดี๋ยวไปดูเอาได้หน้ารถได้
อ่าโอเค นะครับพอดีพื้นที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับพื้นที่ก็จะเล็กนิดนึงเพราะรถคันใหญ่นานๆจะได้มาไลฟ์นะครับจะนานจะได้มาไลฟ์อีกอย่างหนึ่งเรื่องของความคุ้มค่าผมลืมพูดไป
ใช่ ค่ะ
นะครับเรื่องของ การเปรียบเทียบกับคู่แข่งเลยเนี่ยนะครับอีซูซุเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากไม่ว่าเรื่องของว่าเราใช้รถไปสักสองหมื่นโลเนี่ยเราต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันกองเคยเห็นกองไหม
ค่ะ
เอ็ม ซี เคยเห็นกอง
กองน้ำมันอ่าใช่แล้ว
อ่า ถ้าเป็นรถ ยี่ห้ออื่นนะครับต้องเปลี่ยนทุกหมื่นโล
ใช่ค่ะ
อีซูซุเราสองหมื่นโลฮะ
ได้เหรอคะ
สองหมื่นโลค่อยเปลี่ยน
ไม่ใช่ปกติแล้วเนี่ย
อืม
ทุกยี่ห้อเลยนะที่ใช้มาแม้แต่รถหนูเนี่ยหนึ่งหมื่นโลเต็มตัวเต็มเปลี่ยนละ
ครับ ครับ ใช่เสียงเปลี่ยนแล้วเสียตังค์เยอะอ่าเสียตังค์เพิ่มอ่าอันนี้ไม่ต้อง
ใช่เสียตังค์เยอะ
ยาวๆสองหมื่นโลค่อยเปลี่ยนหนึ่งครั้ง
โอ้โห
เนี่ยแหละความคุ้มค่าของอีซูซุนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไปเรื่องของ เอ่อน้ำมันเบรกอันนี้สำคัญน้ำมันเบรกตัวนี้ครับปกติถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นจะเปลี่ยนอยู่ประมาณสัก แปดหมื่นโล
แปดหมื่นโลอ่า
อ่าแปดหมื่นโลก็ต้องเปลี่ยนระบบของเหลวภายใน
ใช
นะครับ
่
แต่ถ้าเป็นรถ Isuzu FRR รุ่นนี้นะครับแสนสอง
วิ่งกันยาวๆไปเลย
วิ่งยาวๆไปเลยแสนสองค่อยเปลี่ยน
ยาวๆไปเลยแสนสองค่อยมาคุยกันอีกทีนึง
<laughs> โอ้โหตกใจมากตกใจมาก
ถือด้วยว่าแบบเขาดูแลระยะยาวเหมือนแบบว่าการใช้งานมันใช้ได้นาน
ครับ
ใช้ได้คุ้ม
ใช่
นะคะบางบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่ากว่าจะแสงกว่าจะเปลี่ยนแต่จริงๆแล้วคือเขาทำมาในรูปแบบที่เรียกว่า
อ่า ใช่ครับ
support ลูกค้า
คือข้อดีรถของรถอีซูซุครับเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมัน
ใช่
คงทนศูนย์บริการเยอะนะครับไม่ต้องกังวลถ้าลูกค้าวิ่งหมดเห็นบนท้องถนนจะเห็นว่ารถอีซูซุค่อนข้างที่เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งเป็นรุ่น FR เยอะมาก นี่แหละคือการ ตีได้ดีมากนะครับ
ใช่การันตีจากการใช้งานบนท้องถนนเลย
ครับ
นะคะว่าตัว FRR เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆในคนที่ใช้รถบรรทุกแบบนี้
ใช่ ครับ
นะเพราะว่ามันใช้ได้ครอบคลุมอย่างที่พี่ปุ้ยบอกว่ามันสามารถใช้ขนทั้งเมล็ดพันธุ์พืชได
อืม้ครับ
เกษตรกรได้อะไรได้อีถิ่นดินปูนทรายมันใช้ได้ทุกทั้งปี
อืม ครับ
อ่าเรียกว่าใช้งานได้ทั้งปี
นี่แหละพอพอเราประหยัดค่าใช้จ่ายเราก็เหลือกำไรไง
ถูกต้อง
นี่แหละข้อดีแล้วดอกเบี้ยถูกมากประหยัดอีก
ใช่แล้ว
<laughs> ขับฟรีเก้าสิบวันอีกโอ้สบายมากเลยครับ
นะคะ ใช่แล้วนะคะแล้วก็แถมยังมีในส่วนของการ support ที่เป็น ส่วนลดเงินสด
ครับ
นะคะที่ลูกค้าสามารถนำมา support เป็นเงินดาวก็ได้อ่า
อ่ะขอขอพูดเรื่องนี้อีกนิดนึงแล้วกันเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นระหว่างเดือนพฤศจิกาธันวานี้นะครับจริงๆอยากจะให้แค่พฤศจิกาแหละแต่ขอดูธันวาถ้าแคมเปญต่อได้แล้วก็จะทำส่วนลดให้นะครับจริงๆแล้วส่วนลดที่เรามีให้ลูกค้านะครับมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสน บาทนะครับ
ค่ะ
คือส่วนลดอย่างคันนี้ดาวจริงๆไม่ใช่แค่ หกหมื่น นะดาวกับไฟแนนซ์จริงๆคือ หนึ่งแสนหกหมื่น
แต่เราช่วยซับ
เราลดไปเลย หนึ่งแสน
โอ้โห
ลูกค้าใช้แค่ หกหมื่น อันนี้ดีมากลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเยอะ นะครับแล้วก็ที่สำคัญไฟแนนซ์ตอนนี้กำลังกระซิบนิดนึงผ่านง่ายมาก
คือเหมือนตอนนี้เริ่มทำยอดแล้ว
เริ่มปล่อยเริ่มปล่อย
อ่าเริ่มปล่อยแล้วเริ่มปล่อยแล้วอ่าสิ้นเดือนแล้วมาเร็วแล้วใครอยากได้บ้าง
สิ้นเดือนละ แต่ต้นปีหรือว่าปลายปีไม่รู้ว่าการปรับเปลี่ยนหรือการอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ใช่พอต้นปีปุ๊บมันก็จะเป็นไตรมาสใหม่ที่เขาจะเริ่มปรับราคาปรับเรทกันใหม่นะเพราะฉะนั้นสิ้นปีปลายปีแบบนี้พฤศจิกาธันวาแบบนี้
แต่ณตอนนี้ดีมาก ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ
ช่วงปิดยอดอ่าเขาเรียกว่า
อ่าใช่กระซิบกระซิบนะ
แอบกระซิบว่าเป็นช่วงช่วงปิดยอดไฟแนนซ์เขาจะปิดยอดนะคะช่วงที่เขาปิดยอดเนี่ยเขาก็จะอัดและอัดโปรให้เราอัดส่วนลดให้เรานะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากๆที่ดีเลยนะเพราะว่าเมื่อลูกค้าอยากได้ส่วนลดเท่าไหร่ถ้าเขาให้ได้เขาให้เลย
อย่า ไฟแนนซ์ห้ามดูนะ ใช่ ใช่ครับ เป็นช่วงที่ดี ที่ดีเลย อืม อืม ครับเนี่ยครับล่าสุดลูกค้าที่จองต้นเดือนสัญญาผ่านแล้วแต่ว่าจะรับรถปีหน้าก็ยังได้แคมเปญเดิม
นะคะ ก็ได้ก็ได้ก็ได้โปรเดิมนะคะได้โปรเดิมนะคะเพราะว่า
เออเนี่ยจุดดีได้โปรเดิมครับ เรายึด
เตรียมรับรถแล้วเพราะเรายึดโปรที่ลูกค้าจองนะคะ
อ่า ใช่ครับอันนี้ข้อดีมาก
ใช่นะคะลูกค้าพร้อมบอกโอ้ยรับรถปีหน้า
ลูกค้ามีเบอร์ผมยังครับเผื่อเขาสนใจอ่า
ยังค่ะอ่ะฝากช่องทางการติดต่อเลยค่ะพี่ปุ้ยค่ะ
ครับก็ขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อนะครับในเรื่องของ Facebook นะครับก็รถบรรทุกจังหวัดลพบุรีนะครับก็สายดีสุดๆเซลปุ้ยนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้าโทรได้ตลอดเวลานะครับห้ามโทรมาชวนกินเหล้ากับยืมตังค์พอ
เออไม่ได้ห้ามยืมตังค์นะ
ไม่ได้ เพราะเซลล์ก็แย่เหมือนกัน
<laughs>
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับ YouTube นะครับถ้าต้องการการรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ปิกอัพนะครับหรือว่ารถรถบรรทุกนะครับรถขนาดใหญ่ขนาดกลางสิบล้อรถพ่วงรถลากรถอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของอีซูซุผมมีอีกช่องหนึ่งนะครับให้ลูกค้า คอยติดตามนะครับจะเป็นช่องอีซูซุเซปุ้ย
นะคะก็สามารถเข้ามาได้เลยหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้
ลูกค้าฟังทันใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> เราต้องฝากไว้เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยเขาดูแล้วเขาก็
ครับ
ฟังอ่าฟังไปเขาก็จะอ๋อช่องทางนี้ช่องทางนี้สามารถดูได้หรือถ้าเกิดว่าใครยังเครียดแบบว่ายังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเขาก็สามารถไปดูรีวิวได้
อืม ครับ ได้ครับ
อ่าดูรีวิวของคนอื่นๆแล้วก็มาตัดสินใจอีกทีนึงก็ได้นะคะ
ยินดีได้เลยได้เลย ได้เลยยินดีครับยินดีมาก
ใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็เรา support ลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพาชมรถบอกโปรโมชั่นหรือว่าในเรื่องของโปรต่างๆที่ลูกค้าจองแต่ละเดือนนะเรา support อยู่แล้ว
ครับ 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 ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถติดต่อพี่ปุ้ยมาได้เลย
ยินดีครับยินดีครับปรึกษาทุกเงื่อนไขครับ
ใช่แล้วนะคะมีรีวิวอะไรต่ออีกไหมคะพี่ปุ้ยคันนี้
ก็เมื่อเช้านี้น้องๆก็รีวิวไปหมดแล้วล่ะคือจริง เอฟ อาร์ ก็รีวิวหลายรอบนะครับก็อาจจะพอแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวลูกค้าอยากจะเล่นเกมแล้ว
ได้ ได้เลยงั้นเดี๋ยวเรา
จะได้ของรางวัลจาก เอ็ม ซี สักทีอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไป move ไปตรง backdrop ดีกว่า
โอเคขออนุญาตเชิญด้านในเลยครับ
ค่ะ
แล้วขออนุญาตลาเลยได้ไหม
ได้ค่ะก็ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่ Black Dog เหมือนเดิมแล้วนะคะก็เจอกับ อาร์ บี ซี เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่สนใจในส่วนของรถบรรทุก FRR อย่าลืมเลยนะคะโปรของเขาแรงมากวันนี้นะคะใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่น บาทเท่านั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะของแถมต่างๆนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาดอกเบี้ย สองจุดสี่ห้า นะคะบัตรกำนัล สองหมื่นห้าพัน หรือว่าจะเป็นในส่วนของคาเฟ่เก้าสิบ วันนะคะก็เรียกได้ว่าจัดเต็มให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่สนใจโปรนี้อยากจะจองใช้เงินจองเพียงแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะก็สามารถจองเข้ามาได้เลยหรือว่าจบไลฟ์แล้วนะคะอยากจะเข้ามาดูรถนะคะหรือว่าเข้ามาที่โชว์รูมของเราก็สามารถเดินทางมาที่โชว์รูมได้เลยค่ะอีซูซุพันเจริญสาขาพัฒนานิคมนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงสักนิดนึงนะว่าลูกค้าของเรายังอยู่กันหรือเปล่านะคะมีใครอยู่บ้างกดหนึ่งให้หน่อย นะคะมีใครอยู่บ้างกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ นะตอนนี้นะคะมีใครอยู่บ้างกดหนึ่งให้หน่อยเดี๋ยวเราจะมาแจกของรางวัลกันต่อแล้วนะคะ มาเลยค่ะมีใครอยู่บ้างกดหนึ่งมาเลยค่ะกดหนึ่งมาเลยนะคะดันหนึ่งมาเลยมีใครอยู่บ้าง มีอยู่คนเดียวเหรอคะ อ่ะสองคนเหรอคะมีใครอยู่บ้างคะดันหนึ่งมาเลยค่ะดันหนึ่งมาเลย ดันหนึ่งมากันรัวๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะเข้ามาแล้ว ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยช่วยดันลูกค้าหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวขอคนดูสัก เราแจกนะขอคนดูเจ็ดคนเดี๋ยวเราจะเริ่มแจกนะ ช่วยดันหน่อยอ่ะช่วยดันหน่อยนะให้คนดูถึงเจ็ดคนแหละเราจะมาแจกแล้วนะคะแชร์ออกไปค่ะแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแท็กแฟนแท็กญาติมานะคะพอยอดคนดูถึงเจ็ดคนนะคะเดี๋ยวเราจะแจกนะคะเป็น gift voucher บิ๊กซีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่ะเลยค่ะดันเลยค่ะดันเลยค่ะช่วยกันดันเลยนะคะ ช่วยกันดันเลยค่ะช่วยกันดันเลยค่ะ ดันมาเลยค่ะดันมาเลยค่ะ ดันมาเลยนะคะดันมาเลยค่ะ ขอคนดูเจ็ดคนค่ะเดี๋ยวเราจะแจกแล้วนะคะ เอ๊ะยอดวิวหายไปไหนหมด <laughs> ยอดวิวไปไหนหมด ยอดคนดูสองนี่ของหนูเป็นหนึ่งเพราะหนูดูอยู่หนึ่งอีกหนึ่งคือใครคะ อีกหนึ่งคือใครคะดันมาเร็วดันมาเร็วดันมาเร็วขอคนดูเจ็ดคนเดี๋ยวแจกแล้วนะคนดูสามคนแจกไม่ได้จริงๆนะคะคนดูสามคนแจกไม่ได้จริงๆนะคะ ดันมาเลยค่ะดันมาเลยค่ะ ขอคนดูเจ็ดคนค่ะเดี๋ยวเราจะแจกนะคะขอคนดูเจ็ดคนเดี๋ยวเราจะแจกนะคะตอนนี้คนดูสามคนแจกไม่ได้จริงๆค่ะคุณลูกค้า ดันให้หน่อยนะคะคุณลูกค้าค่ะดันให้หน่อยนะคะ แท็กเพื่อนมาค่ะแท็กแฟนมาค่ะแท็กน้องแท็กญาติแท็กเพื่อนๆที่ทำงานมาค่ะ ช่วยกันดันหน่อยค่ะคุณลูกค้าค่ะช่วยกันดันหน่อยค่ะ ดันโพสหน่อยค่ะดันโพสหน่อยค่ะ ดันโพสหน่อยนะคะคุณลูกค้าค่ะช่วยหน่อยเนาะช่วยกันทำมาหากินนะคุณลูกค้าค่ะ ยอดคนดูสามคนแจกไม่ได้จริงๆนะคะ ดันให้หน่อยนะคะดันให้หน่อยนะคะ ถ้าสามจะแจกไหมแอดมิน แจกอ่ะหนึ่งรางวัลก่อนละกันเนาะคนดูสามคนแจกหนึ่งรางวัลก่อนละกันเนาะ อ่ะมาเดี๋ยวเราแจกหนึ่งรางวัลก่อนละกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะกติกาของเราเช่นเคยนะคะพิมพ์ เอฟ อาร์ อาร์ คำตอบพร้อมชื่อเล่นนะคะพิมพ์ เอฟ อาร์ อาร์ คำตอบพร้อมชื่อเล่นนะคะคำถามแรกขออนุญาตถามว่า วันนี้หากคุณลูกค้าสนใจจองรถบรรทุก เอฟ อาร์ อาร์ กับ Isuzu พันเจริญสาขาพัฒนานิคมนะคะใช้เงินจองเท่าไหร่นี่ใช้เงินจองเท่าไหร่ขอคนตอบถูกลำดับที่ สิบเก้าค่ะ เออขอคนตอบถูกลำดับที่สิบเก้าค่ะ วันนี้นะคะหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจออกรถนะคะ เอฟ อาร์ อาร์ รถบรรทุกนะคะจากทางอีซูซุพันเจริญของเรานะคะสาขาพัฒนานิคมใช้เงินจองเท่าไหร่นะคะขอคนตอบถูกลำดับที่สิบเก้าค่ะ ใครตอบถูกลำดับที่สิบเก้านะคะรับไปเลยค่ะ gift voucher บิ๊กซีมูลค่าหนึ่งร้อยบาท นี่นะลำดับที่สิบเก้านะคะลำดับที่สิบเก้า ถ้าคนดูน้อยเนี่ยก็อาจจะแจกน้อยนะคะแต่ถ้าคนดูเยอะเราก็จะแจกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นมีเพื่อนแท็กเพื่อนมามีน้องแท็กน้องมาแท็กเพื่อนๆที่ทำงานมาแท็กกันเข้ามาเลยนะคะ แท็กกันมาเยอะๆนะให้ยอดคนดูมันขึ้นหน่อยเนาะช่วยกันนะคะช่วยกันทำมาหากินนะลูกค้านะเดี๋ยวเขาไม่จ้างหนูนะรู้เปล่าเออ อ่ะมาค่ะขอคนตอบถูกลำดับที่สิบเก้านะคะ ใช้เงินจองเท่าไหร่นะคะสำหรับรถบรรทุก เอฟ อาร์ อาร์ คันที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆลูกค้าใช้เงินออกรถ หกหมื่น บาทคุณได้แบบจัดเต็มมากนะคะไม่ว่าจะเป็นคอกเป็นตะแกรงเป็นดัมนะคะหรือว่าจะเป็นโปรต่างๆที่อยู่บริเวณด้านหลังของ เอ็ม ซี นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นโปรส่งท้ายปีที่จัดเต็มจริงๆนะคะอ่ะโอเคมาแล้วค่ะลำดับที่สิบเก้านะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือห้าร้อยบาทนะคะใช้เงินจองห้าร้อยบาทนะจองเสร็จแล้วเข้ามาทำสัญญาเตรียมเอกสารครบเรียบร้อยลูกค้าสะดวกออกรถเมื่อไหร่สามารถแจ้งเซลล์ได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องทำปุ๊บออกปั๊บนะคะอ่ะและคนที่ตอบถูกต้องลำดับที่สิบเก้านะคะได้แก่คุณปอค่ะ คุณปอแคปหน้าจอให้หน่อยนะคะคุณปอ คุณปอแคปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะคุณปอแคปเรียบร้อยนะคะ แจกอีกไหมคะแอดมิน เอาอีกหนึ่งเนาะโอเคมาขออีกหนึ่งรางวัลนะเพราะว่าคนดูน้อยมากเลยช่วยดันโพสต์หน่อยสิลูกค้าช่วยกันดันโพสต์หน่อยนะแชร์ออกไปแชร์ออกไปนะคะแชร์ออกไปเลยนะคะแชร์ออกไปเยอะๆสิบกลุ่มยี่สิบกลุ่มแชร์เลยนะคะหรือว่าแท็กเพื่อนเข้ามาดูในไลฟ์ก็ได้นะคะแท็กกันเข้ามาเลยนะคะ โอเคแคปเรียบร้อยนะคะมาค่ะเราจะแจกอีกหนึ่งรางวัลนะคะกับ gift voucher มูลค่าหนึ่งร้อยบาทจาก Big C นะคะคำถามต่อไป คำถามต่อไปนะคะขออนุญาตถามว่า ขออนุญาตถามว่า รถบรรทุก FRR ของเรา นะคะ จุน้ำมันได้กี่ลิตรเอออันนี้ไฮไลท์ของเขาเลยนะจะบอกให้ รถบรรทุก FRR ของเราที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นะคะจุน้ำมันได้เท่าไหร่นะคะขอคนตอบถูกลำดับที่ ยี่สิบห้าละกันอ่าขอคนตอบถูกลำดับที่ยี่สิบห้าละกันนะคะ เออ FRR นะคะรถบรรทุกที่เรารีวิวไปแล้วก็อยู่ด้านหลังของเรานะคะบรรจุน้ำมันได้กี่ลิตร นะซึ่งบอกว่าคุ้มค่ามากเลอค่ามากลูกค้าเป็นการ ใช้งานออกรถที่คุ้มค่ามากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอย่างที่พี่ๆของเราได้บอกไปว่าเรามีศูนย์บริการทั่วประเทศกว่าสองร้อยห้าสิบแห่งนะคะไม่ว่าคุณจะเข้าศูนย์บริการที่ไหนนะคะก็สะดวกสบายรวดเร็วดูแลนะคะอย่างดีเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยโปรในวันนี้นะอยากให้คุณลูกค้าจองจริงๆเนาะใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่น บาทนะคะแล้วก็ยังได้ดอกเบี้ย สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเลือกเป็นขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือจะเลือกเป็นในส่วนของ Gift Voucher นะคะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะคะหรือว่าจะเลือกเป็นขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มกับการลงทุนมากๆนะคะสำหรับรถบรรทุกที่จะใช้ในการทำงานนะคะที่เรียกได้ว่าใช้กันได้ทั้งปีเลยนะคะ อ่ะนะคะคำถามของเรากลับมาที่คำถามของเรานะคะที่เราถามกันไปว่ารถบรรทุก FRR ของเรานะคะบรรจุน้ำมันได้กี่ลิตรขอคนตอบถูกลำดับที่ ยี่สิบห้า ค่ะ มาแล้วค่ะคนตอบถูกลำดับที่ ยี่สิบห้า นะคะได้แก่คุณ คุณคุณมาค่ะ คุณมาแคปหน้าจอเลยนะคะคุณมาแคปหน้าจอเลยนะคะ รถบรรทุก เอฟ อาร์ ของเรานะคะบรรจุน้ำมันได้หนึ่งร้อยลิตรซึ่งเยอะมากๆคุณขับเหนือล่องใต้ขับใต้ไปอีสานขับอีสานไปตะวันตกขับไปเลยนะคะทั่วประเทศนะคะหนึ่งร้อยลิตรเอาเรียกได้ว่าถ้าน้ำมันลดลงเนี่ยคุณเติมได้เลยเต็มถังอัดเข้าไปได้เลยเพราะน้ำมันแพงปุ๊บคุณก็ดีใจแล้วเออว่าแบบเรามีน้ำมันสต็อกอยู่ในราคาที่ถูกเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการลดต้นทุนในการเดินทางเข้าไปด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความคุ้มค่ามากๆอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองนะคะคุณมาแคปเรียบร้อยไหมคะ คุณมาแคปเรียบร้อยไหมคะ โอเค แคปเรียบร้อยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าสำหรับรถบรรทุก FRR นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโปรดีๆ การใช้งานนะคะ หรือว่ารูปแบบต่างๆของเขาเนี่ยวันนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ รวมถึง Isuzu ของเรานะคะ มีศูนย์บริการทั่วประเทศกว่า สองร้อยห้าสิบ แห่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง maintenance ต่างๆ เปลี่ยนอะไหล่หรือว่าดูแลในส่วนของระบบทุกอย่างเกี่ยวกับรถของคุณนะคะ หายห่วงได้ ไม่ว่าคุณจะไปทำงานเหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกตะวันตกนะคะ ศูนย์บริการของเราครอบคลุมนะคะ ทั่วทุกประเทศนะคะ เรียกได้ว่าทุกจังหวัดเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ แห่งนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น service ที่ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่สนใจในส่วนของรถบรรทุกนะคะ ที่เรียกได้ว่าใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคากับโปรดีๆแบบนี้นะคะ กับรถบรรทุก FRR ก็สามารถจองเข้ามาได้เลยใช้เงินจองเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาใน inbox แฟนเพจของเราได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแอดมินของเรามาทำงานก็จะตอบให้นะคะ รวมถึงสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า นะคะ เป็นเบอร์ Isuzu พันเจริญสาขาพัฒนานิคมของเรานั่นเองนะคะ โทรมาติดต่อพี่ปุ้ยก็ได้ พี่ป๊อปก็ได้นะคะ หรือว่าพี่ๆเซลล์ท่านอื่นก็ได้นะคะ เราก็มีทีมงานคอยดูแลคอย support คุณลูกค้าทุกทุกท่านเลยนะคะสำหรับในวันนี้ยอดคนดูนะคะก็ ระดับหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้านะคะจะเจอกันอีกแน่นอนกับโปรดีๆ พร้อมของรางวัลและก็แคมเปญสุดพิเศษนะคะสำหรับในวันนี้ขอฝากไปด้วยนะคะ กับรถรถบรรทุก FRR ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับ Isuzu ของเรา ใครที่สนใจสามารถจองได้พร้อมแคมเปญสิ้นปีนี้นี่เลยค่ะ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ หกหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นบัตรกำนัลมูลค่า สองหมื่นห้าพัน หรือขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วเขายังมีของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อมาได้ใน inbox แฟนเพจเลยนะคะสำหรับในวันนี้ เอ็ม ซี มิมี่ต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ